หน่วยบุคคลสำคัญในชุมชน เรื่องข้าราชการ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ เด็กๆกลับมาพบกับคุณ KruBlue ในวันอังคารนะคะ วันอังคารเรายังอยู่ในหน่วยบุคคลสำคัญในชุมชนนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ KruBlue จะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าราชการนั่นเองนะคะ กิจกรรมแรกของเรานะคะก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเองนะคะกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงวันนี้นะคะ KruBlue จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการนะคะ ประกอบเพลงตำรวจจ๋านั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตำรวจจ้าการุณาหนูหน่อยอ้อหนูน้อยจะข้ามถนน เดินดีๆอย่าวิ่งซุกซน เดินดีๆอย่าวิ่งซุกซน ต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย ตำรวจจ้าการุณาหนูหน่อยอ้อหนูน้อยจะข้ามถนน เดินดีๆอย่าวิ่งซุกซน เดินดีๆอย่าวิ่งซุกซน ต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการประกอบเพลงตำรวจจ๋าได้หรือเปล่าคะ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องข้าราชการนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เพลงที่เด็กๆร้องไปในกิจกรรมเช้าวันใหม่ คือเพลงตำรวจจ๋าใช่ไหมคะ แล้วตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็จับโจรจับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ แล้วตำรวจแต่งกายยังไงคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ จะใส่ชุดตำรวจใช่ไหมคะ เมื่อเดินมาเราก็จะทราบเลยใช่ไหมคะว่า คนนี้เป็นตำรวจนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้จักข้าราชการหรือเปล่าคะ อ่า บางคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ แล้วคนที่มีอาชีพข้าราชการมีลักษณะยังไงคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ การแต่งกายของ ข้าราชการก็จะไม่เหมือนคนทั่วไปใช่ไหมคะ เขาจะมีชุดประจำการของเขานั่นเอง อ่า ทีนี้เรามาสรุปเกี่ยวกับข้าราชการกันนะคะเด็กๆ ข้าราชการก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองค่ะ รับเงินเดือนจากรัฐบาลนะคะ มีหน้าที่ทำงานบริการประชาชนทั่วไปในด้านต่างๆ อาชีพข้าราชการนะคะก็ได้แก่ครู หมอ ตำรวจ พยาบาล และก็อีกหลายๆอาชีพนะคะ ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะทำงานแตกต่างกันไปนะคะ เช่น หมอและพยาบาลนะคะ ทำงานที่โรงพยาบาล มีหน้าที่รักษาคนป่วย หรือว่าคนที่มีอาการไม่สบายนั่นเองนะคะ ก็จะไปหาคุณหมอและก็พยาบาลนั่นเองค่ะ ส่วนคุณครูนะคะ ทำงานที่โรงเรียน มีหน้าที่สอนหนังสือนะคะ เด็กๆสอนหนังสือเด็กๆนั่นเองนะคะ ส่วนคุณตำรวจนะคะ ก็จะทำงานที่สถานีตำรวจนะคะ มีหน้าที่จับโจรจับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ ส่วนทหารนะคะ ก็จะมีก็จะทำงานอยู่ที่ค่ายทหารใช่ไหมคะ และก็มีหน้าที่ป้องกันรักษาประเทศจากผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะคะ ที่คุณครูพูดมาก็เป็นอาชีพที่เป็นข้าราชการนั่นเองนะคะ อาจจะมีอีกหลายอาชีพที่คุณครูยังไม่ได้เอ่ย เด็กๆลองไปศึกษาดูนะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรม
คำศัพท์น่ารู้ Duty duty แปลว่า หน้าที่ D U T Y duty แปลว่า หน้าที่
มาถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ KruBlue จะให้เด็กๆวาดภาพอาชีพที่เด็กๆอยากเป็นนั่นเองนะคะ เด็กๆอยากเป็นคุณหมอ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นคุณครู หรือว่าอยากเป็นอาชีพอะไรนะคะ ให้เด็กๆวาดลงไปในใบงานของวันพุธเลยนะคะ เด็กๆ แล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องใช้นะคะ ก็จะมี ดินสอ สี ยางลบ แล้วก็ใบงานของวันพุธนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ กิจกรรมสำหรับวันนี้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ KruBlue สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย